สวัสดีครับทุกคนเรามาทำ Grow a Garden กันต่อนะครับ Lesson ที่ สี่สิบสอง เราจะมาทดสอบนะครับระบบของเราแล้วครับทั้งการซื้อเมล็ดนะครับไปปลูก เสร็จแล้วก็เก็บเกี่ยวนะครับก็คือ Destroy แล้วก็เอาไปขายกันนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันต่อเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันแล้วนะครับ เราพร้อมแล้วเรามาดูซิว่าเขียนโค้ดแล้วใช้ได้ไหมนะครับกด play เลยนะครับ เราจะมาลอง ซื้อเมล็ดนะไปปลูกแล้วก็รอให้งอกแล้วก็ดูว่ามี เปอร์เซ็นต์การเติบโตเกิดขึ้นมาด้วยหรือเปล่าเนาะอ่ะ เดี๋ยวคุณจิ๊บปิดตรงนี้ไปก็อ้อไม่ปิดปิดไม่ได้ ต้องเปิดนะ เดี๋ยวนะ view view เฉพาะ Explorer แล้วกันเนาะแล้วก็เปิดตรง Player นะครับ แล้วก็เปิดตัวเราขึ้นมา แล้วก็ Seed Inventory นะครับ ตอนนี้ยังว่างเปล่าอยู่เห็นไหมครับโฟลเดอร์ โฟลเดอร์ว่างเปล่าอยู่ เดี๋ยวเรามากดที่ปุ่ม Seed ตรงนี้นะ เพื่อไปซื้อเมล็ดนะครับ กด Seed ปึ้ง แล้วก็มาหน้า คน buy แล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็เดินมา คุยกับเขาเนาะ อ่าเราก็เดินไปคุยกับเขาอ่าเราก็ talk เดี๋ยวนะปึ๊บอย่างนี้เนาะ เราก็กดปุ่ม E ก็ได้นะ ค้างไว้ปึ้งดูนะครับ สังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ Seed Inventory ตอนนี้ยังว่างเปล่า เดี๋ยวคุณจิ๊บจะให้น้องๆลองกดซื้อ Carrot Seed นะ กด หนึ่งทีนี่ครับ ตรงนี้ขึ้นมาแล้ว Carrot Seed ตรง Seed Inventory ก็มีในโฟลเดอร์แล้วเปิดออกมา จะเห็นว่ามี Carrot Seed และคลิกที่ Carrot Seed นะครับ เดี๋ยวไปเปิดนะที่ Property ขึ้นมาดูด้วย แล้วก็scroll ลงไปดูที่ value นะครับ value เห็นไหมครับ ตรงนี้ value เป็น หนึ่ง อยู่ เมื่อกี้ซื้อมาละ สมมุติว่า Carrot Seed กูจิ๊บตอนนี้มีอยู่เมื่อกี้ shekel เหลือ เก้าสิบแล้วเนาะจากร้อยเหลือ เก้าสิบ ใช่ไหม ซื้อ Carrot Seed อีกทีนึง Carrot Seed อีกทีหนึ่ง คลิกลงไปนะครับ shekel ลดลงเหลือ แปดสิบ ถูกต้อง Carrot Seed ตรงนี้ไม่ได้เพิ่มขึ้นก่อนหน้านี้เราแบบจะมีหนึ่ง หนึ่งสี่เหลี่ยมเท่ากับหนึ่ง Carrot Seed หนึ่งอันใช่ปะแต่คราวนี้ไม่เพิ่มขึ้นละ ตัว Inventory ก็มี Carrot Seed สองอันเดียว แต่ว่า value ครับ สังเกตที่ช่อง value กลายเป็น สอง แล้วครับ หรือกดอีกทีหนึ่งนะครับ Carrot Seed ปึ้ง Carrot Seed กลายเป็น สาม ครับ value อ่า โอเค ใช้ได้ นี่นะครับ value ของ Carrot Seed นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองซื้อสตรอเบอรี่ไปปลูกด้วยนะครับ Strawberry Seed คลิกที่ Strawberry Seed หนึ่งที ตรงนี้ก็ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ก็มี Strawberry Seed เพิ่มเข้ามาใน Seed Inventory คลิกเข้าไปดู value เป็น หนึ่ง นะครับ อ่า ขณะที่ Carrot เป็น value เป็น สาม นะครับ เอาล่ะทดสอบระบบซื้อเมล็ดใช้ได้แล้วครับ แล้วก็ระบบ Inventory นะครับ เสร็จแล้วเรากดกากบาทปิดไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเดินไป ปลูกกันดีกว่านะ อ่า อ่านะครับสมมติว่าครูจิ๊บจะ plant ตรงนี้นะครับเราก็คลิกที่ตรงนี้ก็ได้หรือจะกดเลขสองที่คีย์บอร์ดก็ได้ครับเป็นการเลือก แล้วก็ปลูก carrot seed ลงไปหนึ่งอัน ปลูกสำเร็จไหม อ่าน้องๆรู้ไหมครับทำไมครูจิ๊บปลูกไม่ได้เออ เพราะว่าลองดูนะ ว่า เจ้า garden อันนี้เป็น empty garden ครับไม่มีเจ้าของไม่ใช่ของครูจิ๊บ ครูจิ๊บต้องไปที่อีกอันหนึ่งนะ ไปตรงนู้น อ่า เดินไปตรงนู้นนะเห็นไหม เขาเขา assign ให้อัตโนมัติเนาะว่า garden เป็นของใครอันนี้ของครูจิ๊บละอ่ะลองดูซิจะได้ไหม สังเกตว่าได้ไหมคลิกลงไปนี่ครับได้แล้วปลูกแครอทได้แล้วอ่าเห็นไหมถือว่าเราทดสอบระบบได้แล้วก็เอาเมาส์มาชี้เห็นอัตราการเติบโตด้วยเห็นไหม นี่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ grown carrot นี่ อ่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ ลองปลูกสตรอเบอรี่สิกดสตรอเบอรี่ แล้วก็ อ๋อ collect ได้แล้วด้วยแต่ว่ายังไม่ collect นะ นี่เดี๋ยวมาปลูกขอปลูกสตรอเบอรี่ก่อนนะจ๊ะ ออกมาก่อนอ่ะโอเค ซูมเข้าไป ปลูกสตรอเบอรี่ตรงนี้ อ่าตรงนี้นะครับนี่สตรอเบอรี่ก็จะมีอัตราการเติบโตขึ้นมาด้วยเหมือนกันเห็นไหม นี่ครับใช้ได้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวครูจิ๊บจะลองอ่าดูนะ carrot seed ของเราเนี่ยอ่าเมื่อกี้เห็นไหมว่าสตรอเบอรี่ seed เรามีอันเดียวใช่ไหมพอเราปลูกไปอันหนึ่งอะ แล้ว อ่าก็หายไปแล้วเนาะ carrot seed ด้านขวาตรง ตรงอ่า seed inventory ถ้าครูจิ๊บไปปลูกแล้วก็ตรงนี้ก็หายไปด้วย carrot seed เพิ่มนะครับ ปลูกเพิ่มปึ้ง ปึ้งหมดแล้วเห็นไหมครับตรงนี้ก็หายไปตรง seed inventory ก็ไม่มี carrot seed เหลือแล้วนะ ดูนะครับสตรอเบอรี่โตเต็มที่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแครอทตัวนั้นก็เหมือนกันนะโอเค เอาล่ะเดี๋ยวคราวนี้น่าจะไปลอง collect ดูนะ collect อ่า แครอทก่อนก็ได้ นะก็คลิกตรงนี้นะครับปึ้ง แล้วก็ไปเลือก shovel แล้วก็ อ่า คลิกลงไปอุ้ยถอยมาหน่อย กด เลขหนึ่งป่ะ กดใหม่ แล้วคลิกที่ แครอทไม่โดนเหรอ ที่จริงแล้วเนี่ยจะเห็นว่านะครับใน Plant Inventory folder ของจิ๊บมันมีแครอทขึ้นมาแค่เราไปคลิกแค่เรากด E ใช่ป่ะเพื่อจะ collect เนี่ยมันก็ collect มาแล้วเพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้ destroy เดี๋ยวคุณจิ๊บลอง collect ตัว อันนี้อีกตัวหนึ่งนะ ปึ้ง นี่ครับก็แครอทเพิ่มมาสองแล้ว แล้วก็ ลอง strawberry นะ strawberry ปึ๊บ เข้าไปใกล้อ่ะปึ๊บสตรอเบอรี่มาแล้ว แล้วก็แครอทอีกอันหนึ่งเก็บมาให้หมดปึ๊บนี่แครอทสามสตรอเบอรี่หนึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เอาละครับ เจอแล้วครับที่โค้ดเมื่อกี้ครูจิ๊บผิดตรงนี้นะ ตรงบรรทัดร้อยแปดที่อยู่ใน core script core script server นะครับ core script server ตรงนี้นะ seed dot destroy ต้องเป็น seed แล้วก็ colon destroy ฮะเอาต้อง stop เกมก่อน โอเค ไป stop เกมก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มใหม่ อ่า มาที่ core core script server นะครับ core script server ตรง seed destroy เป็น seed colon destroy นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวลองไปเล่นใหม่ดูอีกทีเนาะดูซิจะได้ไหมน้องก็ลองไปซื้อนะ เดี๋ยวคุณจิ๊บวาร์ปนะ เราไปเจอกันที่ตรงปลูกเลยแล้วกัน อ่า ใช้ได้แล้ว สมมุติว่ามา มา มาเขาเรียกว่า destroy ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือรอให้เอ่อเป็นต้นขึ้นมาก่อนก็ได้เนาะก็สามารถ destroy ได้ เดี๋ยวมาเปิดดูที่ player แล้วก็ แต่ว่าถ้าเราเอ่อ collect ยังไม่ได้ collect เราไป destroy อ่ะ มันก็จะไม่ขึ้นตรง seed inventory เนาะ เราต้องไป collect ก่อน ปึ้ง เนี่ยครับก็จะมี plant ละ plant carrot เนี่ยเห็นไหมครับ เราค่อยไป destroy นะ คลิกลงไปก็จะ destroy ได้แล้ว แล้วก็ต้นนู้นเนาะ strawberry ก็ไป collect ก่อนเนาะ กด E ก่อนปื๊ดอุ้ยเดี๋ยวก็ไปใกล้อ่าได้มาแล้ว strawberry นะครับ มี collect กับ strawberry แล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปลองไปขายดูสิไอ้ตรงแดงๆตรงนี้นะครับ growth percentage not valid member นี้ไม่ต้องสนใจนะ ไม่เป็นไร อ่า แล้วก็เพื่อความรวดเร็วเรากดปุ่ม sell เลยนะ เดี๋ยวกด tab ตรงนี้กัน อ่ากด sell ปุ๊บนะครับ เราก็เด้งมาที่หน้า sell แล้ว ใช่ป่ะ อ่า เราก็จะมาขายมาคุยกับเขาก่อน ก็คุยปุ๊บนี่ สมมติว่าเดี๋ยวคุณจิ๊บต้องมาคลิกที่มาเลือกแครอทก่อนดีกว่านะ แล้วก็กด talk ใหม่ปุ๊บเขาจะบอก อ่า แล้วเราก็บอกว่า how much is this worth นะปุ๊บ นี่ครับก็บอกว่าแครอทเนี่ยราคา หกสิบห้า เหรียญแล้วรอแป๊บนึงเขาจะหายไปนะข้อความ อ่า เสร็จแล้ว ทีนี้เรา talk อีก อ่า กับคนขายเนี่ยบอกว่า uh, I want to sell this นะ เราจะขาย this เมื่อกี้ หกสิบห้า ใช่ไหม ถ้าคุณจิ๊บกด tab ออกมา เมื่อกี้ หกสิบห้า ถ้าได้ ถ้าเอาไปขายเนี่ยจะได้ หกสิบห้า เหรียญ ตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบ นะ ก็กด I want to sell this นี่ครับ หกสิบห้า บวกแปดแปดยี่สิบเป็นแปดสิบห้า ใช้ได้เรียบร้อย ต่อไปไป แล้วก็ตรงนี้นะ แครอทเราก็จะหายไปหนึ่งอันเนาะ value ก็จะหายไป โอ้มีตั้ง สิบสามเลยเยอะจัง เดี๋ยวเราสตรอเบอรี่บ้างนะครับ สตรอเบอรี่ เราก็มาคลิกสตรอเบอรี่แล้วเราก็ talk กับเขา แล้วบอกว่า how much อ่าไม่ต้องดีกว่า คราวนี้จะบอกว่า I want to sell my inventory คือขายทั้งหมดที่มีอยู่เลย ก็คลิกเลยปุ๊บ นี่ครับ ใน plant inventory seed inventory หายไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ได้เงินมาเพียบเลยนะอ่า เอาละครับสำหรับ lesson นี้นะครับ Gencode ขอหยุดไว้ก่อนพบกันใหม่ lesson หน้า สวัสดีครับ อย่าลืมไปเซฟนะครับ สวัสดีครับ